ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณครับ
ครับ ครัวคุณต๋อยครับ พบกันแบบนี้เป็นประจำนะครับเพิ่มเติมสุขภาพที่ดีและความสุขทางใจซึ่งกันและกันครับ
ใช่ครับบางทีเงินมันไม่ได้เป็นทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับความสุขมันคืออยู่ที่ใจของเราแต่ละคนนะว่าความสุขของคนแต่ละคนเนี่ยมันขนาดไม่เท่ากันของคุณเป็น
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
แบบไหนแค่นั้นเอง
ใช่แล้วเอาเงินหรือเอาความสุข
พี่อ๊อพูดดีพี่อ๊อไม่เอาพี่อ๊อไม่เอา
เอา
เอาเงิน
ไม่เอาไม่เอา
พี่อ๊อไม่เอาไม่เอา
เงิน
อะไรเล่า
ช่วงใช้เยอะใช้เยอะช่วงนี้ใช้เยอะใช้เยอะใช้เยอะ
เอาเหรอ
โธ่เห็นไหมเล่า
หนูเลยนะหนูบอกเลยนี่จริง
นี่ตัวจริงคุณนะมันยังมันพูดแต่ว่าไม่จริง
ครับ
พูดแล้วไม่ทำเอา
คุณเอาเงินเอา
ครับ
เงิน
เงินนี่ดูตัว
ผมเอาเงินครับ
หนูไม่เอา
จริงระหว่างเงินกับความสุข
หนูไม่เอาเงิน
นี่
โอ้ย
หนูเอาทอง
พอกันเลยเป็นพี่น้องกันเหรอเป็นพี่น้องกันถ้าเป็นพี่น้องกันขนาดนี้
มันเก็บได้ไง
ครับ
แจกของเลยดีกว่า
ดีกว่าครับคุณอา
ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือนวัตกรรมที่
หนูบอกได้เลยว่าคุณอาเนี่ยเป็นคนใจดีและการของเราเนี่ยคือแจกคุณผู้ชมครับหนูอยากจะบอกกันว่าของที่เรานำมาแจกในวันนี้นะครับเราไม่ได้ไป รับจากใครมาเราซื้อเรามีตังค์ครับผม
ซื้อ เราซื้อมาเองแต่เราเลยไม่บอกยี่ห้อนะครับ
จะไม่บอกยี่ห้อเราไม่บอก
ครับ
แต่เราซื้อมาเลยจริงๆท่านผู้
ยี่ห้อ
ครับ
ชมเป็นนวัตกรรมที่ใหม่ล่าสุดผมไปเห็นเขาผลิตมาจากโรงงานพอผมเห็นผมทนไม่ได้
ฮะ ครับ
เนี่ยผมถือว่าคุณเป็นคนที่แบบ
ฮะ นี่
ผมก็เลยซื้อเอาไอ้นี่ไปเก็บหน่อยได้ป่ะ
คนจริงคือ
<laughs> ผมก็เลยไปซื้อมาครับท่านผู้ชมมันเป็นเครื่องปิ้งขนมปังครับ
ครับ
ฮะ
เครื่องปิ้งขนมปังต่างยังไงมันใช้งานง่าย
อ่ะ ครับ
ท่านผู้ชมครับปรับระดับปิ้งได้ถึง7ระดับด้วยกัน
โอ้
ซึ่งที่บ้านผมก็มีแต่ปรับได้แค่3ระดับแต่อันนี้มันปรับได้7ระดับ
ย
แล้วที่สำคัญนะครับผมเครื่องปิ้งขนมปังเครื่องอื่นไม่มีที่อุ่นของเรานะครับมีปุ่ม
นะฮะ
return ด้วย
Reheat
Reheat ฮะ reheat reheat
จะ return จะเป็นอะไรเรา
reheat ด้วยนะครับ
ไปทางด้านนู้นเลย
ขอโทษนะขอโทษนะ
ไปทางด้านนู้น
เดี๋ยว
สามารถได้นะครับนี่นะฮะ
นี่อันนี้มันก็จะเป็นแบบปิ๊กปัก
นี่ฮะเรามี7 ระดับนี่คือตรงนี้นี่ฮะแล้วเรามีปุ่มบอกเลยว่านี่
นี่
cancel นะครับนี่อะไรอ่ะ
แคลเซียม
ไม่ใช่ครับ cancel อันนี้
นี่แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมีถาดตะแกรงออกมาอย่างนี้คุณผู้ชม
นี่ นี่
เศษขนมปังนะ
เศษจะได้หล่นไปนี่นี่
อะไรอ่ะ
ฮะ
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอ๋อหูหิ้วเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่
เอ้ย
อันนี้
อะไรฮะอะไรฮะ
คือ reheat นี่คุณพอเสร็จเอามาตั้งไว้บนนี้แล้วกดปุ่ม
อ๋อ
reheat มันก็จะทำให้ขนมปังร้อนตลอด
ตาย โอ้อันนี้รู้จริงถามถูกคนเลยถ้าถามเรื่องพวกในครัวเรื่องทำความสะอาดเรื่อง
นะ ถูกต้อง
ทำอาหารต้องถามคนนี้เพราะทำเองที่บ้านคนเดียว ทำไมรู้ฮะ
เดี๋ยว
รู้
ให้ตายเถอะผมยังไม่รู้เลยผมนึกว่าอะไรรู้ไหม
เยอะ
ผมนึกว่ากันขนมปังกระเด้งหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับนี่แหละครับเป็นปุ่ม
จริงๆเหรอ
reheat จริงๆท่านผู้ชม
กว่าจะรู้อย่างนี้ต้องทำมากี่ปีถึงจะรู้ขนาดนี้ฮะ
ตลอดชั่วชีวิตชั่วชีวิตเลยนะครับ
คนเราไม่ใช่ว่ารู้กันง่ายๆ
ท่านผู้ชมฮะ เราแจกท่านผู้ชมนะเครื่องหนึ่ง990 บาทเราแจกทั้งหมด
10 เครื่อง
มูลค่ารวม
9,900 บาท
9,900 บาท
ครับ
โอ้
9 เครื่องเบอร์โทรมาอีกหนึ่งเครื่องเก็บเอาไว้ให้สำหรับสมาชิกนิตยสารครัว
ใช่
ครัวคุณต๋อยครับ
คุณต๋อย
ถูกต้อง
อันนี้มันดีจริงๆนะท่านผู้ชม
1 เครื่องโอ้ดีดี
ของบ้านผมยังไม่มีเลยของบ้านผมนี่ได้แค่3ระดับอันนี้ปรับได้7ระดับ
ฮะ
ครับ
และนอกจากนั้นแล้วพอเสร็จแล้วท่านจะไปทำอีกเดี๋ยวมันไหม้ใช่ไหมไม่ต้องใช้
ครับ
อุ่
reheat ครับ
รีดเอา
น
กดปุ่ม reheat ปุ๊บเรียบร้อยแล้วมันก็จะ
ฮะ
reheat ให้นี่เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าเป็นนวัตกรรมสุดยอดที่ทางรายการเราหามาและเอามาแจกให้กับท่านผู้ชม
ครับ ฮะ คุณณวัฒน์หายไปไหนฮะ
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับคุณโทรมาได้เลยนะครับโทรมาได้เลยคุณจะได้รับไปนะครับ
ฮะ
ใช่ครับ
เป็นโชคของคุณนะครับ
ถือว่าดีมาก
อันนี้
เราต้องกินร้อนๆช่วงตอบจดหมายเสร็จแล้ว
นี่ไงนี่คุณต้องกด reheat คุณต้องกด reheat นี่เห็นไหมกด reheat ปุ๊บมันก็จะ
ก่อน reheat นิดนึงนี้นะ
heat ให้เห็นหรือยังล่ะ
ใช่มาแล้ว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 
อุ้ยอาต่อยแม่นด้วย
เห็นหรือยัง เห็นนะ
ไม่ใช่แม่นเขามีประสบการณ์เธอ
ไม่รู้จะพูดอะไรกันสองคนนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆท่านผู้ชมที่เป็นสุภาพบุรุษที่อยู่บ้านท่านไม่ได้ทำงานบ้านเหรอ
ไม่ทำไม่
ไม่
ท่านไม่ได้ซักผ้าหุงข้าว
ทำ
ไม่ทำ
เสียบปลั๊ก
รีดผ้า
ไม่มี
ล้างจาน
แล้วก็ล้าง
ท่าน
ไม่มี
ก็ละ
ไม่ได้ทำเหรอ
ไม่มี
ฮะ
ร้อนแล้วเห็นไหมร้อนร้อนละร้อนละ
นี่ไงก็ร้อนดิร้อนดินี่ไงร้อนจริงๆนะครับนี่กดปุ่ม
ไง นี่ ร้อนร้อนจริง
reheat ขึ้นมาปั๊บนี่ความร้อนมันขึ้นมาข้างบนนี้เลย
ๆโอ้โหอย่างนี้เราก็
ถือว่าดีถือว่าดีมาก
จิบกับ
แป๊บนิดโทษ
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับ
ขอโทษครับคุณอาครับ
ฮะ
ในระหว่างที่เรากำลังสนุกสนานกับเครื่องปิ้งขนมปังอันนั้น
ครับ
ด้านนู้นเขาจะเป็น
นี่คุณกินโชว์ท่านผู้ชมเหรอครับ
อันนี้ตัว test ฮะตัว test
อ๋อตัว test
คุณกินเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะฮะ
ตัว test
ผมคุณช่วยกรุณา test และตอบจดหมายหน่อยได้ไหมฮะนะครับโปรดิวเซอร์เดินออกมาบอกว่าเมื่อไหร่จะตอบจดหมายนะครับครับผม
เอาโอเค
เวลาจะบ่ายบ่ายแก่แล้วกี่โมงแล้วเนี่ยเร็วๆเข้า
โปรดิวเซอร์เดินออกมาครับครับผม
มา ปัญหา
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
หนูเป็นคนห่วงสวยมากค่ะ
ครับ
อ๋อ
ห่วงมาตั้งแต่จำความได้ ผู้หญิงเรามีความสวยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
จ้ะ
ครับ
หลายคนทำไมปากดีบอกไม่สนใจหรอก
ไม่จริงฮะ
ไม่จริงหรอก
เอาเข้าจริงๆอ่ะห่วงสวยทุกคนแหละค่ะ
อืม
ครับ
เรียกได้ว่าร้อยทั้งร้อยห่วงสวย
อืม
เมื่อวานน้องที่ทำงานถามดิฉันบอกพี่ ดูแลตัวเองดีจริงๆเลยอะทำยังไงอะ
อืม
ดิฉันบอกว่าอ๋อคือไม่ได้หรอกเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องดูดี
อืม
ถ้าไม่ดูดีแล้วจะมีใครมองล่ะคุณน้อง
เออ
น้องก็บอกว่าใช่ค่ะคุณพี่
อืม
ถ้าไม่สวยใครมาจีบไม่มีใครมาจีบหรอกถูกไหม
อืมอืม
มาจีบชาติหน้าก็ไม่มีผัวกันพอดี
อืม ว้าย
เออเออเออ
ตรงไป
เออ
ดิฉันก็บอกว่า
เขาผู้หญิงคุยกัน
ผู้หญิงคุยกัน
ใช่ พี่ถึงต้องดูดีดูสวยพี่กลัวผัวทิ้ง
อ๋อ
น้องก็บอกว่าแล้วผู้หญิงที่ไม่ห่วงสวยล่ะคะเพราะอะไร
อืม
ฉันบอกไปเลยว่าผู้หญิงที่ไม่ห่วงสวยมีอยู่สองพวก
อืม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 
อืม
พวกที่หนึ่งคือพวกสวยอยู่แล้วเลยไม่ต้องห่วง
อ๋อสวยสวยสวยแล้ว
อ๋อ
พวกที่สองคือพวกที่ไม่สวยเลยไม่มีอะไรให้ห่วง
พูดจา น่าตีกันนะ
แล้วคุณน้องอยู่ในพวกไหนคะ
เออโอ้เซ็งเลยไม่ได้ไปคุยด้วยเลยนะคนแบบนี้
โอ้ยน่าตีกันมากกว่าน่าคุย
ถูกต้องครับผมแต่เรื่องผู้หญิงเนี่ยอย่างว่านะ
ถ้าท่านแต่งงานแล้วท่านแต่งงานแล้วท่านต้องสวยอยู่ตลอดนะครับสำคัญจริงๆเลยเพราะ
ผู้หญิงอย่าหยุดสวย ใช่
ใช่ครับ
ว่าสามีเขาก็จะได้แบบว่านะเมียเราสวยก็จะได้ไม่ไปนอกอกนอกใจนะครับ
อืม
อันนี้ก็ปิ้งกันใหญ่เลยนะฮะ
เออดีนะไม่ชอบอย่างนี้แหละ
อย่าลืมนะครับเราแจกเครื่องปิ้งขนมปังเครื่องนี้นะครับปรับระดับได้ถึง7ระดับ
เออ
ครับ
ความร้อนนะฮะมีโปรแกรมอุ่นที่เรียกว่า reheat ได้อีกด้วย
ไม่น่าเชื่อเลย
ครับ
แจกท่านผู้ชมทางบ้านที่โทรเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้9เครื่องและอีก1เครื่องแจกให้กับท่านผู้ชมซึ่งเป็นสมาชิก
สมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อย
เครื่องละ990 บาทรวม10เครื่องก็
9,900 บาท
โอ้โหทำไมคุณเก่งเลขขนาดนี้
ผมเป็นคน
แล้วมันวิธีคิดทำไงสมมติอย่างนี้
อันนี้หนูบอกเลยว่าการคิดเลขเนี่ยหนูเป็นคนที่คิดเก่งเพราะว่าหนูเป็นคน
เก่งมาก ท่านผู้ชม
ชอบคิดเลขหนูเป็นคนชอบคิดเลขในใจ
ในใจ
เพราะหนูไม่เคยคิดนอกใจ
เนี่ยแล้วเขาเก่งจริงนะท่านผู้ชมเชื่อไหมอย่างเราเนี่ย990 บาทใช่ไหมต่อเครื่องใช่ไหมที่เราแจกอยู่ในขณะนี้ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อ5เครื่องเท่าไหร่
อืม ครับ
โห โห สะกิดมั้งดีทีหลัง มาอย่างนี้ก็ดูหลานเป็นคนโง่ดิ
พอหารสองไปสิเออ
ขอให้โชคดีเป็นของท่านนะครับ
ง่ายเลย 9 1 9 9 2 8 9 3 7 9 4 3 6 9 5 45 450 450ไว้ในใจ
เออโอ้ตายหาแล้วอย่างนี้
9 9 9 9 45 บาท
ตายแล้ว
45ไว้ก็นอกใจ
ไม่ได้บอกไม่นอกใจ เห็นหรือยังเห็นหรือยังไอ้นี่นอกใจแน่นอน
ไม่นอกใจแล้ว
900 95ทั้งหมด
ตายแล้ว
ขอให้โชคดีเป็นของท่านนะครับพักตอนนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ กระดูกหมูรมควันครับ
ควัน
อร่อยจริงๆครับ
ครับ
เสน่ห์มันอยู่ที่กลิ่น
เขาทำทั้งหมด5วันหมั่นกลับไปกลับมา
5 วัน
ครับ
ต้องหมั่นกลับไปกลับมา
ใช่
ครับเพื่อให้มันจมอยู่ในน้ำ
ไอ้ที่กลับไปกลับมาบ่อยๆเนี่ย
มัน
ขับรถหลงเหรอฮะ
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม1 2 3
อย่าลืมนะครับผู้ชมครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนกัน
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน